ยังกันอยู่คุณผู้ชม เมื่อสักครู่ในรายการคุณผู้ชมได้ดูใช่ไหมฮะ ช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงดินเนอร์พรรคร่วมอ่ะแมนดารินโอเรียนเต็ลอ่ะแล้วพอนายกเข้ามาถึงเราก็นั่งปุ๊บนายกพูดว่าโอนเลยอ่ะจ่ายเลยแชร์เลยอ่ะบัญชีอะไรยังไง ผมกำลังนั่งคุยกับตูนกันอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือเขาโอนค่าอาหารมื้อนี้กันคนละ เจ็ดพัน บาท อเมริกันแชร์อะดูภาพก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันอะ
คุณผู้ชมจะเห็นนี่นี่นี่ดูภาพนะ คุณอนุทิน
ก็คือคนละเจ็ดพันที่เข้าร่วมครั้งนี้อเมริกันแชร์นะคะ
ผมไม่แน่ใจว่าเลขาพรรคมีบัญชีออนไลน์เปล่า
พี่สุวัสดิ์จ่ายผมยัง ฮะ
เดี๋ยวอีกรอบนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
โอนไปแล้วโอนไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวอีกรอบนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ก็น้อยลงนะให้จ่ายค่าอาหารแพงอีก เอาโอเคค่ะ เพื่อนๆออกค่ะ
คุณต้องการแบบนี้
ผมเหลือ
ขอบคุณค่ะ
ผมเหลือติดตัวแค่สามสี่พันเองนะท่าน
ไม่ได้
ไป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 อยู่ได้ก็อยู่นะคะ
อันนี้ ท่านรัฐมนตรีทสจ่ายแล้วนะ
ค่ะ
ผมกับท่านนี่นะเดบิตเดบิตถ้าเดบิตด้วย
ทุกคนจ่ายหมดนะคะ
หมื่นสี่
หมื่นสี่เหรอ
เดี๋ยวไปเก็บตังค์กันเลยครับ
คนละเจ็ดพันคนละเจ็ดพัน
ก็คือคนละเจ็ดพันที่เข้าร่วมครั้งนี้อเมริกันแชร์นะคะ
ผมไม่แน่ใจว่าเลขาพรรคมีบัญชีออนไลน์เปล่า
พี่สุวัสดิ์จ่ายผมยัง ฮะ
เดี๋ยวโอน
ขอตังค์เงินสด
ไม่มี
แล้วท่านนายกท่านนายกนี่คือท่านรองเป็นคนเจ้าภาพให้
ไม่มีเงินสด ไม่ไม่มี
แชร์เหมือนกัน แชร์เหมือนกัน
นายกต้องไปคือไปนายกเมื่อกี้เลขาจะจ่ายให้
ค่ะค่ะโอเค
โอเคค่ะ
นายกไปจ่ายเลขา
ขอบคุณค่ะไปไป
โอเคค่ะ
ออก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 
นายกต้องจ่ายเลขา
ไปไป
เอ้ยไม่คิดว่าจะเห็นภาพนี้ค่ะ
เฮ้ย ให้หัวหน้าพรรคและเลขาที่มาเข้าร่วมประชุมจ่ายคนละ เจ็ดพัน ตูน
คือวันนี้เขาเชิญพรรคละแค่สองคนหัวหน้ากับเลขา
ใช่
แล้วก็หัวละ เจ็ดพัน บาท มีคำพูดว่าโรงแรมเนี้ย
เออ
<laughs> ค่าใช้จ่ายอาจจะสูงแมนดารินโอเรียนเต็ลก็เลยให้จ่ายสแกนกันตรงนั้นเลยค่ะ สมมติว่าท่านไหนจ่ายแทนคนของพรรคตัวเองใช่ไหมสองคนสองหัวก็หมื่นสี่
ก็หมื่นสี่คือคุณอนุทินน่ะเขาจ่ายไปก่อนแล้วทั้งหมดเลย
ส่วน
ให้ทุกคนโอนเข้าไปที่คุณอนุทิน
อ่ะแล้วสรุปเป็นเจ้าภาพหรือเปล่าคะในเมื่อทุกคนจ่ายส่วนของตัวเอง
งง นั่นน่ะสิ
คือวันนี้พรรคภูมิใจไทยเป็นเจ้าภาพ
ใช่ อ้าว แล้วก็จะได้ยินตอนนี้ได้ยินเต็มไปหมดเลย อเมริกันแชร์ไงครับ อเมริกันแชร์ อเมริกันแชร์ จ่ายเท่าๆกัน หัวละ เจ็ดพัน
ไม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นภาพนี้ค่ะว่าบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลบรรดารัฐมนตรีกินข้าวกันแล้วแล้วเหมือนเรากินข้าวกับเพื่อนนะพี่ไก่โอเคตัวเลขอาจจะต่างกันแต่มันเหมือนนะ
นั่นสิ อืม
เห็นคุณท็อปวราวุธไหมคะแล้วมันโอนเสร็จปุ๊บรีบโชว์เลย
หยิบรีบโชว์ ใช่
ว่าโอนแล้วอย่างเงี้ยเออแล้วก็อีกหลายท่านท่านเฉลิมชัยท่านรัฐมนตรีทสมีเงินสดไงควักเงินสดเฮ้ยไม่คิดว่าจะเห็นภาพนี้
เออ จ่ายสด จ่ายสดเลย อันนี้เป็นนัยยะอะไร อันนี้แปลว่าอะไร คือปกติสมมติทั่วไปเลย จะอเมริกันแชร์อะไร กินเสร็จก็ค่อยจ่าย อันนี้จ่ายเลยมาถึงปุ๊บนี่ เมื่อกี้ท่านนายกลงรถปุ๊บเดินเข้ามาแล้วเข้าซีนนี้เลยนะตูน เข้าซีนจ่ายเลย
ใช่ใช่ค่ะมาที่ห้องรับรองแล้วก็เออ
มาที่ห้องรับรองเลย
เออยังไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์ว่า
ไม่ค่อยเข้าใจ
เมื่อกี้คุยกับน้องต่ายสรัญชนา
นักข่าวของเรา
น้องต่ายเนี่ยทำข่าวตอนนี้อยู่ที่วงนี้อยู่นะคะ น้องต่ายก็บอกว่าก็ก็แค่ว่า
ก็เป็นอเมริกันแชร์
อเมริกันแชร์ ซึ่งเราฟังแล้วเราก็เอ้าหรอแล้วมันต้องทำไมมันต้องอเมริกันแชร์วงนี้นะก่อนหน้านี้ดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลหลายๆครั้งหรือเขาแชร์กันทุกครั้งแต่ไม่เป็นข่าวคะ
เออ หรือเราไม่เห็นเนาะ ไม่เราเห็นตลอดนะเราก็เห็นส่วนใหญ่ก็ คือพอลงจากรถก็เข้าห้องรับรองนั่งพูดคุยกันยิ้มแย้มแจ่มใส อันนี้ก็มามาใหม่มาอีกแนวหนึ่งนะ
เอองงดีเอาแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักนะไม่ใช่สาระสำคัญแต่เรางงไม่เคย
อ่าใช่ <laughs> อยากรู้เฉยๆว่ามันอะไรเฉยๆ
ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นภาพรัฐมนตรีกินข้าวกันแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลโอนแล้วนะ <laughs> อย่างเงี้ย เออ
นี่กำลังรอดูรอดูคอมเมนต์เผื่อแบบ
มันเรื่องอะไรคะ
จะมีคอมเมนต์อะไรที่บอก
คือคือตุน ไม่รู้ก็พยายามคิดเนาะว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างคิดว่ามันเป็นเรื่องเอ่อรับทรัพย์สินหรือเปล่าอ่ะ
ทรัพย์สินเหรอ ไม่น่าใช่เนาะ เพราะมันก็ เจ็ดพัน น่ะ
ก็เพราะว่ามันเกิน สามพันไง
สามพันอ๋อมันเกิน สามพัน ก็เลยต้องต้อง
ก็ก็ป้องกันไว้ก่อนหรือเปล่าคะเออเดี๋ยวยุคนี้นักร้องเยอะไง
อ่ะเหรอ
เป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดมันแพงคืออ่ะถ้าพูดตามตรงก่อนหน้านี้อาจจะแบบไปไปที่ที่อาจจะราคาไม่เกิน สามพัน ก็มั่นใจว่าไม่เกินก็ไม่โดนอยู่แล้วใช่ไหมไม่เข้าข้อกฎหมายหรือเปล่าอันนี้ตุนพยายามอยากจะรู้ว่าว่ามันทำไมคือตุนว่ามัน
อ๋อ เป็นไปได้ตูนเป็นอย่างที่ตูนพูดเป็นไปได้ก็มันเกิน
พี่ไก่
สามพัน ก็เลยอเมริกันแชร์แต่ต่างคนต่างจ่ายจะได้ไม่ไม่เหมือนกับว่ารับทรัพย์สินมาเกิน
ใช่ไหมอ่ะ
ถูกไหมอันนี้เป็นการนั่งกินข้าวร่วมกัน
เกิด นักร้องมาร้องเนี่ยใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมวิเคราะห์กันดูแล้วกัน
มันคงไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็อยากจะอเมริกันแชร์
แล้วมันจะเป็นจังหวะที่สื่อยังอยู่ด้วยก็ก็คือต่อหน้าสื่อว่าอย่างนั้นแหละทำให้เห็นนั่นแหละเนาะเออ
ทำให้เห็นนั่นแหละ
โอนกันให้เห็นอย่างนี้นะ จ่ายเงินสดกันให้เห็น
เอออะช่างมันเถอะเนาะมันก็ <laughs> เป็นสีสันนั่นแหละไม่ใช่สาระสำคัญแต่สิ่งที่เห็นก็คือชื่นมื่นนะคะท่านนายกแพทองธารชินวัตรโดยเฉพาะท่านนายกกับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอ่ะ
ครับ ครับ
คุณอนุทินก็เจ้าภาพเนาะ
อืม
เจ้าภาพที่เป็นอเมริกันแชร์ก็เดินไปรับถึงรถเป็นภาพนี้ท่านผู้ชมท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าวันนี้
รอยร้าว
รอยร้าวอ่ะ แล้ว